What's up นี่ฮาวสวัสดีครับ เป็นไงกันบ้าง สบายดีกันไหม งัว คิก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  เนื่องจากตอนที่เราไปอัดกันนะครับ มันมีปัญหาเรื่องของไมโครโฟนนะครับ วันนี้เลยมา voice over กันนิดหน่อยนะฮะ วันนี้ ผมมา vlog ที่สยามนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สยามสแควร์วันครับ ภารกิจของวันนี้มี 3 อย่างนะครับ ก็คือ 1. หาของขวัญวันเกิดให้แฟนนะครับ เพราะว่าแฟนของผมจะเกิด ก็คือเกิดไปแล้วแหละ เพิ่งมาลงวิดีโอวันนี้ แล้วก็ 2 ไปกินไส้กรอกเกาหลีนะครับ ที่เขาฮิตกันมาก แล้วก็ 3 นะครับ ไปเอากรอบรูปใหม่นะครับ เป็นรูปอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้เรา ต้องเดินไปที่ร้านแล้วนะครับ ไปดีกว่า let's go อยากพากแบบพันธมิตรบ้างอ่ะตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าร้านนะครับ นี่คือรูปไส้กรอกนะครับ แล้วผมก็ชี้ร้าน แต่ เราก็อ่านชื่อร้านกันไม่ออกนะครับเนี่ยครับ มองเลงมองเลงอะไรสักอย่างเนี่ยฮะแต่ประตูนี้ก็เข้าไม่ได้นะครับ กรุณาใช้ประตูถัดไปนะฮะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด thank you นะฮะ เราเข้าผิดทาง ไม่เป็นไรนะฮะ ไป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 
จีไม่กินเหรอ ทำไมไม่กินน่ะ เพราะว่า ไม่หิวหรือเสี่ยงกลัวเสี่ยงกลัวตาย เนี่ยมันกลัวตายกันนะกินไส้กรอกกลัวตายกันเนี่ยโอ้โหไม่ได้เลยเดี๋ยวพี่เอา นี้แล้วกัน ไส้กรอกพี่ต้องกินไส้กรอกเชดดาร์ชีสไส้กรอกหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เอาอะไรอันนี้มันแปลกๆเนี่ย ยังไง แล้วกูไปสั่งกับพี่ปะไป ไป เขาบอกว่า มายองลังชีแดะนะครับ แปลว่าอะไรก็ไม่รู้นะผมเอาอันนี้ครับเชดดาร์ชีสฮอทดอกครับ
แชร์ชีสฮอทดอก
แล้วก็มันฝรั่งมอสซาเรลล่าชีส
ค่ะฝรั่งมอสซาเรลล่าชีสสองรายการนะคะ
สองรายการ
มอสซาเรลล่าชีสเชดดาร์ชีส
ตอนนี้ก็ รออาหารนะครับอ่านว่าอะไรนะเจ๊
ฟังไม่ทันเหรอเมื่อกี้
เขาบอกว่ามันชื่อร้านว่ามายองแรงชีแดนะฮะ สองอันก็157 บาทก็โอเคอะไส้กรอกเกาหลีเคยกินไหมดิ ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้จะมากินให้ทุกคนดูนะว่าไส้กรอกเกาหลีมันกินยังไงนะตอนนี้คนโคตรเยอะเลยนี่โควิดปะหมายถึงว่าโควิดแล้วคนออกมาเยอะขนาดนี้แปลว่าอะไรวะ ไม่เป็นไรเดี๋ยว เนี่ยไอ้จีมันกลัวติดมากเลยนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราต้องทำให้รู้ว่าเรายังแข็งแรงอยู่นะพาตากล้องออกมาลุยนะครับผมเดี๋ยวอาหารมายังไงก็ จะถ่ายให้ดูทีนะครับ แล้วมาถ่ายวะอุตส่าห์ล่าซอสความเท่ของตัวเอง อันนี้คือ อะไรวะจำไม่ได้แล้วอันนี้คือ potato อันนี้คือเดี๋ยวไปกินข้างนอกเดี๋ยวแต่ตรงนี้เสี่ยงตายนะครับเดี๋ยวไปเดินกินข้างนอกเดี๋ยวฮะ เราจะมาลองชิมนะครับ ไส้กรอกเกาหลีที่ตามหามานานเอาอันนี้ก่อน มายองเลชีแดฮอทดอกนะครับสปอนเซอร์เข้าได้นะครับ อร่อย อันที่สอง อันนี้เป็น potato ข้างนอกเป็นมีมันฝรั่ง แล้วมีน้ำตาลด้วย อันนี้คือ original เขานะ จะเคลือบน้ำตาล เจเห็นไหม อร่อยกว่า ให้แนะนำสั่งอันนี้นะ potato hot dog work กว่า โอเค ประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะไป พารากอนต่อแล้ว ร้อนชิบหาย สวัสดีครับ ทำไมอยู่ถึงตอนแรกผมคิดว่าผมมาช้าคิดว่ากลับไปแล้ว
เศร้าเพื่อน
อ๋อ
ก็เลยยังไม่ทันออกไป
เฮ้ย นี่มาเอากรอบรูปนะฮะ จะได้มีอีกรูปหนึ่งไว้แต่งห้องแล้ว ขอดูหน่อย อันนี้คือรูปอะไรครับ
ก็ PS
อ๋อพี่พูดไม่เสียงไม่เข้าหรอก อันนี้คือ PS1 อะไรอ่ะ
ก็มีคอใหม่ไง
เอาอีกแล้วเหรอ
เสื้อกับกางเกงไปแล้ว
อ๋อโอ้โหขอบคุณมากครับ นี่ Play 1ก็เป็นPlayStation ที่มีความหลังสำหรับผมนะฮะ Play 1ไงแม่ซื้อให้ตัวนี้เลย พี่ทิวอย่าลืมวาด Play 2นะ
วาดอยู่
จริงเหรอ สีอะไรสีดำปะมันวาดยากปะสีดำวาดยากปะพอจะให้เห็นเป็นแบบเป็นขอบเหลี่ยมมันอะ
แต่มันมีร่องอ่ะ
ใช่มันจะมีร่องยาวโหโคตรคิดถึงโอเคพี่ทิวขอบคุณมาก Social Distance
ดิสเตลแล้ว
Distance อะไรวะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ โอ้ ตอนนี้เราจะไป ตอนนี้อยู่ที่สยามพารากอนนะครับเราจะไปหา ของขวัญให้แฟนนะครับแฟนเกิดพรุ่งนี้ ร้านที่เราจะไปก็คือเจมี่ดอลลิสนะครับอยู่ชั้น M ชั้น M ตรงไหนวะจี นี่คือชั้น M ปะ ไม่แน่ใจใช่ไหมเดี๋ยวลองไปหากันดูนะฮะเดินนะฮะแต่อาจจะโดนรวบนะครับถ้าถือกล้องอย่างนี้ ตอนนี้หาร้านไม่เจอนะครับ เขาบอกอยู่โซนนาฬิกาแล้วเราก็อยู่ตรงโซนนาฬิกาแล้ว แล้วร้านอยู่ตรงไหน เฮ้ยโซนนาฬิกาว่ะ ใช่ปะ ค่อยดูนะฮะเดี๋ยวถึงร้านแล้วค่อยถ่ายแล้วกันไป เจอแล้วนะครับเจมี่ดอลลิสขอโทษนะฮะคือมันเขาขายรองเท้าแล้วเราคิดว่าเขาขายกระเป๋าตังค์ไหนดีก่อนเจ อันนี้พี่ว่าพี่สวีไม่ใช้ชัวร์
อันเนี้ยดี
ใส่การ์ดนะ แต่นี้ก็มันเป็นกระเป๋าตังค์ไม่ได้หรอกมันใหญ่ขนาดนี้ โอเค เดี๋ยวเราขอดูแป๊บนึงนะ นั่นแหละครับเจมี่ดอลลิสรู้ว่าเป็นของเน็ตไอดอลคนหนึ่งจีรู้จักปะ พลอยฝน
ไม่รู้จัก
เอาเป็นว่าเขาเป็นเน็ตไอดอลแล้วกันชื่อว่าพลอยฝนนะครับถ้าพลอยฝนดูอยู่ก็มาซื้อแล้วนะครับ โอเคขอดูก่อนสีน้ำตาลแหละ เจมี่ดอลลิสและเราก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วนะฮะหาของให้แฟน แล้วก็ไปเอากรอบรูปที่สยามแล้วก็กินไส้กรอกเกาหลีที่อยากกินมานานนะครับนี่แหละครับคือ VLOG แบบสั้นๆง่ายๆนะครับของช่อง Ker Wu นะถ้าเกิดใครชอบ อะไรประมาณนี้ก็ลอง พิมพ์ คอมเมนต์มาบอกกันนะ นะฮะถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบ vlog ง่ายๆอย่างเงี้ยก็พิมพ์บอกกันนะว่าจะให้ไปไหนทำอะไรนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปทำธุระกันต่อใช่ปะ ก็คงต้องปิดคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับกดไลค์ Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับและถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนช่องผมก็กดจอยนะครับสมัครเป็นสมาชิก YouTube Membership กันนะครับ ก่อนที่เสียงเพลงจะเข้าเยอะกว่านี้นะฮะเราต้องไปก่อนนะครับไปละ Peace out.